สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ กับคุณ KruMay Sukanya คนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือเรื่องใหม่ที่เราจะได้เรียนวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องความหลากหลายของพืชนั่นเองค่ะอ่ะ เรามาดูกันค่ะ ความหลากหลายของพืชเป็นแบบไหนนะคะ เรามาดูอ่ะพืชนะคะรอบตัวเราเลยนะคะ เราจะสังเกตได้ว่ามันมีมากมายหลายชนิดนะคะ บางชนิดก็มีลำต้นใหญ่ บางชนิดก็มีลำต้นขนาดเล็ก บางชนิดมีดอก บางชนิดไม่มีดอกนะคะ เราจะเห็นได้ว่าพืชแต่ละชนิดนั้นมีลักษณะบางอย่างต่างกันและมีลักษณะบางอย่างที่เหมือนกันค่ะ ดังนั้นนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการศึกษาเกี่ยวกับชีวิตของพืชนะคะ นักวิทยาศาสตร์ก็เลยจัดกลุ่มพืชออกเป็นสองกลุ่มใหญ่นะคะ ได้แก่พืชดอกและพืชไม่มีดอกนะคะอ่ะ พืชมีดอกกับพืชไม่มีดอกนะคะ เรามาดูค่ะลักษณะสำคัญของพืชดอกกับพืชไม่มีดอกนั้นมีเป็นเป็นแบบไหนมาดูกันค่ะอ่ะ ดูพืชดอกก่อนเลยนะคะ พืชดอกพืชดอกนะคะ เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะสร้างดอก เพื่อใช้ในการสืบพันธุ์นั่นเองค่ะ เมื่อมีดอกเกิดขึ้น ก็จะมีผลและมีเมล็ดเกิดขึ้นให้เราให้เขาได้สืบพันธุ์ต่อไปนะคะส่วนประกอบของพืชดอกเลยนะคะ หลักๆเลยก็จะเป็นรากลำต้นใบและก็ดอกนะคะ บางชนิดจะมองเห็นดอกได้ชัดเจน บางชนิดก็มองเห็นดอกที่ไม่ชัดเจนค่ะอ่ะ ครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนนะคะ ที่มองเห็นดอกชัดเจนนี่ดอกกล้วยไม้ นี่ดอกกุหลาบค่ะ ส่วนพืชที่เห็นดอกไม่ชัดเจน อันนี้ครูยกมาให้ยกตัวอย่างมาให้ก็คือ รูปแรกนะคะจะเป็นดอกของสาหร่ายหางกระรอกค่ะ รูปที่สองก็จะเป็นดอกของ สาหร่ายข้าวเหนียวนะคะอ่ะนอกจากนั้นนะคะพืชดอกนะคะ เขาไม่ได้มีแค่นี้นะคะ เพราะว่าใน สิ่งแวดล้อมในรอบๆตัวเราเลยถ้าเราจะสังเกตเห็นนะคะ ก็คือว่า พืชดอกนั้นจะเยอะมากๆเลยนะคะ เขาก็เลย แบ่งพืชดอกออกมาเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่อีกค่ะ ที่เราจะได้ศึกษากันต่อไปเนาะอ่ะเรามาดูพืชไม่มีดอกค่ะ พืชไม่มีดอกนะคะ เป็นพืชที่มี เขาเรียกว่าอะไร ลักษณะของเขาก็คือจะไม่มีดอกตลอดการดำรงชีวิตนะคะ ส่วนใหญ่จะมีการสืบพันธุ์โดยการสร้างสปอร์นะคะอ่ะครูยกตัวอย่างรูปภาพที่เราเห็นนี้คือ อ่าสปอร์ของใบเฟิร์นค่ะ เฟิร์นนะคะ นี่คือสปอร์ที่สร้างขึ้นจะจะสร้างหลังใบนะคะ อ่ะสปอร์ตัวนี้อ่ะเห็นรูปนี้รูปผังนี้แล้วกันเนาะนี่คือต้นเฟิร์นนะคะ เมื่อเฟิร์นอ่ะใบตัวนี้สปอร์จะอยู่ด้านหลังใบค่ะ เมื่อสปอร์มันมีการแก่ตัวเนาะ สปอร์ตัวนี้จะแตกค่ะไอ้เม็ดเม็ดจุดๆดำๆที่เราเห็นเนี่ยเป็นกลมๆแบบนี้มันจะแตกออกมาค่ะเมื่อแตกออกมานะคะพวกเซลล์สปอร์ต่างๆหลายๆทั้งอย่างทั้งหลายเนี้ยนะคะมันจะลอยไปตามกระแสลมค่ะเหมือนฝุ่นเลยลอยไปปุ๊บตกลงที่ไหน ก็จะเกิดเฟิร์นเกิดขึ้นนะคะที่นั่นนะคะอ่ะนะคะและส่วนประกอบหลักของพืชไม่มีดอกนะคะก็คือ รากลำต้นและก็ใบเท่านั้นนะคะอ่ะเรามาดูเรื่องพืชดอกเพิ่มขึ้นนะคะอ่ะ อย่างที่เราแบ่งไปแล้วเมื่อกี้นะคะก็คือแบ่ง พืชดอกกับพืชไม่มีดอกแล้วใช่ไหมคะถ้านักเรียนสำรวจพืชในท้องถิ่นของนักเรียนอ่ะจะพบว่าส่วนใหญ่พืชส่วนใหญ่ที่พบน่ะจะเป็นพืช ดอกนะคะเนื่องจากพืชดอกนะเป็นพืชที่มีจำนวนมากมายนะคะมากที่สุดเลยนะคะดังนั้นนะคะเพื่อให้การศึกษาพืชดอกทำได้ง่ายขึ้นนะคะจึงเขาใช้เขาจึงใช้ลักษณะของรากลักษณะของลำต้น และใบนะคะเป็นเกณฑ์ร่วมในการจัดกลุ่มพืชดอกนะคะได้ออกเป็นสองประเภทก็คือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่ค่ะอ่ะ เราดูกันค่ะพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่มีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างไรนะคะอ่ะมาดูก่อนค่ะอันนี้ก็คือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะลักษณะของเขานะคะ สิ่งแรกคือกลีบดอกค่ะนะคะกลีบดอกของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะมีแค่สามกลีบนะคะหรือทวีคูณสามนะคะอ่ะลำต้นของเขาจะเห็นปล้องได้ชัดเจนนะคะจะเห็นปล้องตรงนี้นี่คือปล้องนะคะเป็นข้อๆนะคะอันนี้ถ้าถ้าเรามองเห็น นักเรียนจะเห็นต้นไผ่ไหมคะ จะเป็นปล้องเป็นข้อปล้องที่ชัดเจนเลยนะคะอ่ะใบของเขาจะ เรียวแคบนะคะตั้งตรงและเส้นใบจะขนานกันค่ะนี่ อ่านี่คือใบไผ่นะคะใบเลี้ยงนะคะอ่ะใบเลี้ยงก็คือใบ เลี้ยงนะคะก็คือใบที่งอกออกจากเมล็ดนะคะใบแรกนะคะก็คือเขาจะมีใบเลี้ยงที่งอกออกจากเมล็ดเพียงแค่หนึ่งใบเท่านั้นนะคะและรากของใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะจะเป็นรากฝอยนะคะอ่ะมาดูลักษณะของพืชใบเลี้ยงคู่ค่ะ พืชใบเลี้ยงคู่นะคะกลีบดอกของเขานะคะจะมีจำนวน สี่ถึงห้า หรือทวีสี่ทวีคูณ สี่ถึงห้า กลีบค่ะอ่ะ ครูให้นี่คือดอกชบามานะคะลำต้นของเขานะคะจะเป็นข้อปล้องไม่ชัดเจนนะคะนี่ลำต้นของเขาจะมีข้อปล้องที่ไม่ชัดเจนเลยนะคะใบนะคะจะกว้างจะอยู่ในแนวนอนและเส้นใบจะเป็นร่างแหค่ะ นะคะ ใบเลี้ยงนะคะก็คือใบที่งอกออกจากเมล็ดเมื่อกี้ที่ครูอธิบายไปเนาะใบเลี้ยงนะคะที่งอกออกจากเมล็ดนะคะจะมี ใบเลี้ยงสองใบค่ะ และรากของใบเลี้ยงคู่นะคะ จะเป็นรากแก้วนั่นเองค่ะอ่ะนะคะสำหรับเรื่องพืชนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ ความหลากหลายของพืชนะคะครูก็เหมือนเดิมค่ะ มีคำถามนักเรียนตอบคำถาม ห้าคำถามเหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดของนักเรียนเนาะอ่ะและเราจะมาพบกันในคลิปหน้านะคะ ก็ก่อนที่ครูจะจากไปก็เหมือนเดิมค่ะ ด้วยความห่วงใยจากคุณครูนะคะ ก็ขอให้เรียนได้ดูแลสุขภาพตนเองนะคะ หวังว่าเราจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะคะ ตอนนี้สวัสดีค่ะ